เอม วิทวัส ตกใจหลังรู้จ๊ะ นงผณีหยุดหายใจขณะหลับขอให้ตัดประเด็นเรื่องดื่ม เอม วิทวัส ตกใจหลังรู้ข่าวจ๊ะ นงผณีมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ตัดประเด็นเรื่องดื่มแอลกอฮอล์ย้ำเพื่อนทำงานหนักพักผ่อนน้อย หลังจากเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนนักร้องสาวจ๊ะ นงผณีโพสต์ข้อความแชทที่คุยกับเอม วิทวัสถึงภาวะหยุดหายใจขณะหลับที่เกิดขึ้นของตัวเอง โดยอีกฝ่ายเป็นห่วงเพื่อนรักมากถึงขั้นร้องไห้ ล่าสุดเอมมาร่วมงานกาล่าภาพยนตร์ไทยเรื่องสี่ทรชนคนอันตราย พร้อมเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า รู้สึกตกใจและกลัวที่จ๊ะมีภาวะหยุดหายใจ แล้วด้วยความที่จ๊ะมีอาการแพนิคและนอนไม่ค่อยหลับอยู่แล้ว จ๊ะเป็นคนที่ทำงานเยอะนอนตีสี่ตีห้าแต่ตื่น6 โมงเช้าเพื่อทำงานต่อ ซึ่งจ๊ะหยุดหายใจขณะหลับ1 ชั่วโมง 19 ครั้ง เวลาไปหาหมอก็ไปคนเดียวไม่ยอมบอก จะไปเยี่ยมก็ไม่ให้ไปเลยเป็นห่วงมากๆ ซึ่งหลังจากที่จ๊ะไปทำการตรวจ Sleep Test แล้วแพทย์ได้แนะนำให้จ๊ะใช้เครื่องอัดอากาศแรงดันบวกกับ CPAP ไว้ ช่วยทำให้หลับลึกและปลอดภัยขึ้น แต่ไม่แน่ใจต้องใช้เครื่องไปนานแค่ไหน ส่วนเรื่องที่คนมองว่าเป็นเพราะดื่มแอลกอฮอล์ เอมขอให้ตัดประเด็นเรื่องดื่มไปเลย แต่เพื่อนทำงานหนักพักผ่อนน้อย สำหรับประเด็นที่ทั้งคู่ลั่นว่าค่าตัวคอนเสิร์ตคู่จ๊ะเอมเรียก1 ล้าน เอมเผยว่าที่เคยเรียกค่าตัวสูงถึง1 ล้านบาท ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครจ้างมา แต่ก็ไม่ซีเรียส เพราะที่เรียกค่าตัวสูงไปก็เพราะทั้งคู่ไม่ค่อยมีเวลาตรงกัน จึงเรียกราคาสูงเล่นๆ